เอาหักกัน นี่ โอ้เหลือง
โอ้ย
แห้งเห็นบัดแห้งย่างไปน่ะ
เฮ็ด ปาด
เออหลายอยู่เลย
หลายกว่านี้กะ
อืม โอ้นี่แห้ง
เออ โอ้เสียงหักไหม อื้อหือ เบิ่ง
ต้องหาสองมือ
เอาอย่างอันนี้อยู่
หาไปเลย
โอ้หนอนี่ บาดก่อนนี้นะ เป็นตาสะอ่อนก็ได้
สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบพอกับฮอกคือเก่า สาวพุทธ Channel ครับ นี่พี่น้องมื้อนี้นะ ไม่ได้มาหลายมื้อแล้วไม่ได้มาเป็นสองอาทิตย์แล้วล่ะป่านี่เพิ่นยาวบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่
จงไว้เอาหน่อยยาว
แม่น
สร้างลางอยู่บาดนี้
มีแต่น้องคักๆพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เหลืองๆยาวๆเลย เอาหักกัน นี่ โอ้เหลือง
บาด
อ้า ว
งามแท้
มัดถุงนี่โอ้คักไปเด้นี่
เนาะ
ซ้ำนี่นะ ให้ขานขนาด
แถบนี้น่ะหลายนะคะเพิ่นก่อนน่ะ มีแต่หน่อ
อ๋อนี่ก็หลาย
มีแต่หน่อแบบว่าปลายอ่อนๆทั้งหมดเลย
เหลืองๆเนาะใหญ่ๆเนาะ
แม่น เบิ่งก่อนนี้ เอา พุ่น
เอาไปเบิ่งก่อนนะ
เบิ่งก่อนนะ
อ่าเอางุ่นปลา ผสมกุ้งห้ามกระดอก โอ้โห เหลืองแท้นอนใหญ่ครับ
โอ้ยยาวแท้ โอ้ย
นี่แต่เหลืองๆใหญ่ๆ นี่ ตัวนี้ก็ได้
โอ้ ป่านี้นะ
แต่ละกอก็ได้เนาะ
เนาะ โอ้ นี่
นี่นะ เจ็ดหน่อ
เจ็ดหน่อ
อืม เหลืองๆเลย เหลืองๆใหญ่ๆ ของแม่งอันนี้เด้
แมงแคง
อืม อื้อหือ
อือหือ จำกอนี้ได้อยู่ค่ะที่สาวผู้ไทยถ่ายให้เบิ่งเนาะทั้งหมดสิบเอ็ดหน่อเนาะ ก็มีทั้ง อันที่เฮิรนแล้วก็มีเฮิรนนี่หน่อน้อยๆนี่เพิ่นจะมีเฮิรนนะคะ หรือเพิ่นอาจจะเฮิรนทีหลัง
มีเจาะมีแนวเจาะมันออกมาเห็นบ่
แม่นอันนี้โด่งเจาะ ก็ยังอยู่ประมาณห้าหน่อเนาะจะสิบเอ็ดหน่อ
อืม กินยาว
ยาวแล้ว สองอาทิตย์นะคะที่สาวผู้ไทยไม่ได้มา ก็ถือว่ายาวไวเติบ
ลำมันก็สิแตกแหนงขึ้นนำหลังบัดนี้
แม่แหนงก็สิออกน้ำตาน้ำคอเพิ่นนะคะ
อืม
บาดนี้ ก่อนนี้แตะสั่งหลังอยู่ โอ้มีแต่หน่อใหญ่ๆ
โอ้
ฮึบ ฮึบ
โอ้
งัดมา ฮึบเอ้ย
อ่า เหลืองๆใหญ่ๆเลย
แบบนี้นึ่งเหลืองดีดีแล้วก็ใบก็ง่ายนะคะแกะง่าย
คายก็บ่หลายเนาะ
แม่น หน่อเกรียงๆขึ้นนี่
นี่บ่ใหญ่ปานใด แต่มันหน่อมันเหลืองมันเกลี้ยง
ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
อืม มันบ่มีคายพี่น้องมันเหลือง มันเกลี้ยงมันเลยแบบว่า ใบง่ายพร้อม
นี่
โอ้ อยู่ทางนี้ก็ได้ เหลืองๆคือกันเถอะ อืม
โอ้ได้การขนาดเลย
อืม
ป่านี้คน คือคนไม่ค่อยเฮาเนาะ
อืม
ตั้งแต่สาวผู้ไทยมาก็น่าจะไม่ได้เพิ่งมาเลย
แม่น
หลายบ่
หน่อมันเหลือง
หน่อใหญ่
มันเหลือง ใหญ่ครับ
เออเนาะ
นี่ห้วยนี่ ห้วยน้อย
ห้วยน้อย
อืม
เต็มมือแล้ว
<chuckles>
<laughs>
ได้การขนาด
งามขนาดหน่อไม้มันนี้นะ
เออโอ้ย
หน่อนางดินกะสิเมดแล้วนะคะบัดนี้เนาะ
โอ้หลุดมือ เออ
หน่อนางดินเฮิ่นเมดแล้วยังแต่หน่อยาว ไว้อัดถุงอย่างเดียว
ไป
นี่ สาวผู้ไทยหักมา นั่นของบ่าวผู้ไทย ป๊าดจังใดกระดกกระดีแท้ อือ งามแท้เนาะมื้อนี้นะ
เหลืองเด้
โอ้
บ่ค่อยเป็นคายละงามละ
เนาะ
อืม
นี่ของบ่าวผู้ไทย อันนี้ของสาวผู้ไทย น้องงามๆนะคะมื้อนี้
อือ
ไปไสมาบางอย่างนี่ โอ
อืม้ แห้งเห็นบัดแห้งย่างไปน่ะ
ย มันแห้งหลายไปนะ
โอ้สุดยอด นี่
คุณนะ
อ่า นี่แต่ว่าไง
เมื่อข้างหลังมานี่
เหลืองเลย
อันนี้คือเต็ม กระสอบกระสอบนึงแล้วบ่าวผู้ไทยแบะเอาไปไว้แล้วนะคะ
ไว้รถละ
ไว้รถแล้ว
อืมสูงนะ
เขาก็มาได้ครึ่งทาง
เหลืองครับ
อืม
นอนใหญ่ครับ
เนาะ
อืมป่านี่นะ คุยกันอยู่พุ่น
ฮะอยู่สิเลย
ทุ่งคุยทุ่งนึงพุ่น
อยู่สิเลย
ฮักไปเลย
หักหน่อไม้ไว้
เออ ได้ครับ มันคือสิหลายฮะนี่
เป็น เป็นถุงพายมา
อืม
ของสาวผู้ไทย
ได้อยู่
ก็เต็มอีกแล้วนะคะ ฮักท่าบ่าวผู้ไทยแป๊บหนึ่งของอย่างนี้มีแป๊บปันใดก็ประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละเนาะ
อืม
ย่างก็ไหวอยู่บ่าวผู้ไทยก็ได้
มาส่องก่อน
สอง
มันพี่น้อง สุดยอดขนาด น้องเพิ่นนะ เออหลายอยู่เลย
หลายกว่านี้ค่ะ
อืม โอ้นี่แห้ง
เออ โอ้เสียงหักไหม
หลังขวด โอ้แข็งอยู่เนาะ
<laughs> ฮึบ คือฮึบแต่เสียง เบิ่ง นี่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 
โอ้
ความมันหนองาม
อ้าว
อุ้ย
เหลืองเหลืองงามๆเลย ฮะก่อนนั้นก็มี
โอ้ย
โอ้ขาดไม่มีแห้ง แห้งคักเบิ่ง
อืม อืม อืม
โอ้ อันนี้
เออ
นี่เดี๋ยวจงไว้เนาะ หมยาวก็ได้
นี่
อืม โอ้
ก่อนนั้นจง
ก่อนนั้นยังสั่นอยู่
ยังสั่นเอาไว้อีก
จงไว้จะได้อีกรอบหนึ่งอยู่ดอก
แมน เออจ
เอ้า นี่กับนี้
อันนี้กันนี่
ไม่ใช่
น่าจะได้อีกรอบนึงปีนี้นะคะ งามก็ดอ
อ่า
โอ้ย
ยอดอยู่
สอนดิ เนาะ
อืม
ป๊าด อื้อหือ
ลงนะ อันนี้ พักก่อนย่างเขามา
มาเอาสีหน่อนี่ก่อนเนี่ย
เอ๊ะ
นี่ดิ
อืม
ปาด
ตื่นกัน ไปโอ้เรามีศีรษะเนาะ
ศีรษะคักอยู่ อ๋อ มีแต่หน่อใหญ่ๆ
มีแต่หนัง อืม
เต็มไม่ได้ของสาวผู้ไทย ของบ่าวผู้ไทยก็เต็มบ่
นั่งใกล้แล้ว
กระสอบเอามาใหม่นั้นเต็มแล้วนะคะเอาเอาไปไว้แล้ว
เต็มแล้ว
เฮ้ยนอนนอนง่ายแท้เนี่ย
นี่วะ
เออ
ไม่น่าจบนะ
เป็นตะเป็นโดงบ่
พวกนี้นะ อืม
โอ้หักดีขนาดน้องมันนี่
โอ้เรื่องนี้
<laughs>
ครับ
อ่อนขนาดมันบ่
อืม อืม
เอ้ย ก่อนนี้ก็ไม่ได้ธรรมดา เอาผู้ไทยวะ ทันเดนอนึง
เฮ้ย
ทัดไปทันเด
ไม่เห็น
เทิงๆนะ
โอ้
มือหอดได้หมกอย่างนี่
บ่
แม่
ไม่เห็น
ก่อนี่
โอ
ไม่ได้ธรรมดาเลย
้ จงไว้แต่มือ อืม
อื้อหือ เบิ่ง
ต้องหาสองมือ
คือเอาอย่าง อันนี้อยู่
เอาไปเลย
โอ้หน่อนี่ บาดก่อนนี้นะ เป็นตาสะอ่อนก็ได้
สุดยอด อ้าวเมื่อยแหละ
แง่แหละ
อืมหลายครับ
หลาย <laughs> มาเกิดบัลลา
อืม
ตอนแรกไม่ได้เลยค่ะนอนนั่งดินก็ไม่ได้ทางนี้เนาะ
อืมใช่แต่ทางนั้น
โอ้แต่สะอ่อนมานี่นะ เบิ่ง
เหลืองมันใหญ่เนาะ
อืม เป็นได ได้กัน ได้หลายบ่มื้อนี้ <laughs>
ปาด
สองกระสอบกับ สองถุงพาย
สองถุงน้อย หลายคักมื้อนี้นะ
เมื่อยไอ้แหล่
อืม
เห็นนะ
เมื่อยอยู่ดี โอ้ กลับปะนี่ ส่ำนี้บ่
นี่จบคลิปนี่แหละ
อืมนี่ผลงานเราก็ได้เพราะว่าไง
นี่ค่ะผลงานเฮากันได้ประมาณ สองกระสอบ กับสองถุงพายน้อยนะคะ
อืม
ก็ถือว่าได้หลายกว่าคุรอบที่มาหา อันนี้จะเป็นป่า
สมกับจงไว้เนาะ
อันนี้จะเป็นป่าหิมทางนะคะทาง
ลาดยางนะ
เอ่อทางลาดยาง จะเป็นทางดงหลวงอ้อมไปตะเปอะไปแก้งนางจังสิเนาะ
อืม ครับ
จะเป็นป่าหิมทางเฮาเห็นป่าอยู่ไสเฮาก็จอดหานะคะ
นี่นะ
มอง
คนหาก็หลายอยู่
อืมคนหากันหลายแต่มองใดที่เพิ่นมีเฮาก็คือนี่แหละค่ะ
อืม
จะเป็นป่าสองห้องห้วยนะคะนี่ก็ได้
จงไว้ได้การอยู่
จงไว้แต่หึงมันไกลก็เลยมีคน
มาเอาสามรอบสี่รอบแล้วพี่น้องอยู่นี่นะ
แม่นก็เลยไม่ได้พากันมาดูแบบว่าเป็นสิบสิบรอบคือแต่ก่อนเนาะ
อืม ให้เพิ่นยาว เนาะ
จ้ะ
เอ้า
ไปวันนี้เดินทางกลับกันค่ะ
ส่ำนี้ละมั้ง ครับ
ไว้พอกันคลิปหน้านะคะว่าสาวผู้ไทยสิไปหาหยังเนาะ
อืม
ไปค่ะสวัสดีค่ะ